ง่ายๆ อพันขา <laughs> อ่ะโดโซ <laughs> เอตาวู จอซือ ได้ชิเก่งเออ สังยะยะยะ
เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า บริการ ดื่มปาท่องโก
ลูกโป่งอ่ะแต่น้องเล่นหมดละ
คนอีก
ทำสายให้ชม ดอกไม้ขึ้นแล้ว รอเร็วตัวผู้มาโดราคาปวดร้าวนานา เก็บกอดน้ำตา กินตากับความรัก รักแต่สุดหัวมีลืมกา เสพได้แค่เพียงกามา
ให้ดอกไม้เป็นหนึ่งใจที่ลอยแค่เธอไม่ต้อง
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ ยะยะอ่ะเชียอ่ะยะยะโอ้สุดยอยยะยะอ่ะ ให้ชี้แล้ว อ่ะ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  อ่ะ อ่ะเอตาด้วยเว้ย อ่ะ อ่ะได้ชี้
ตักตักตักรีบมารับก่อนค่อยไปเคลียร์กัน ร้านกำลังปี
อ่ะอ่ะเดินมุด อ่ะเดินมุด อ๋อทาปิ้งบาร์บีคิว อร่อยแน่ๆ โอ้ ก็นั่งกัน เออเออเออ สุดยอด เออไทชิมันสุดอะวันเนี้ยไทชิสุดยอด เออจุดพลุจุดพลุ โอเคแล้วก็ไปทา เออ เออสุดยอดอะวันเนี้ยไทชิถูกใจถูกใจไทชิอะดูไทชิเต้นไม่เลิก นอน ไทชิสายบันเทิงส่วนเอตะสายกิน นั่งกิน ไปติดแล้ว นี่เราปาร์ตี้หน้าบ้านหรืองานวัดนี่ มีเต็นท์มารอนอนพร้อม ไทชิเข้าไปในเต็นท์ไม่ยอมออกมาเลยไทชิออกมาแล้ว คืนนี้นอนในเต็นท์ใช่ไหมลูก พาไทชิเข้าไปเล่นในเต็นท์ไทชิไม่ยอมออกมาเลยเอต้า เอ เอต้ามานี่เร็ว หนุ่มญี่ปุ่น เอา สองพี่น้องเล่นเต็นท์ใหญ่เลย ซี่โครงอ่ะ ลงยังคิดถึงเธอตลอด ฉันต้องการให้ตาฉัน จริงจริงจริงค่ะ
แล้วแล้วเด็กๆ
อะไรดีนะมอคค่าสับปะรดอยากคิดนานหรือปลาท่องโกปักซอยบาง
โอ้
วิดปังวิดปัง ไหนโอยาซึมิไฮชิ โอยาซึมิครับ ชีวิตคือชีวิต อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน ไม่ใช่สั่นๆไม่ใช่ลูกคอนะคะ สั่นค่ะ
หนาว
หนาวจริง สองตัวเลย
พี่เอาสองตัว
ที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน
เสียงไม่ค่อยเหมือนอะ
และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดให้เราเขาดาวไม่งั้นง่วง
ต้องร้องเพลง
ต้องร้องเพลง
บรรยากาศบรรยากาศ
เอามา Happy New Year ชี้ดูพูแล้ว อันนี้ของบ้านเราวิดปังวิดปัง โอเค ว้าว เย้ Happy New Year ค่ะทุกคน เย้ ไอ้ตาแล้วไอ้จีแล้ว
You're listening to DJ.
ไอ้ตา โยโย
ชอบเต้นจริงวะ
อยู่ในใจ
เออ โอ้สุดยอดไฮชิ
มึงก็เปลี่ยนเป็นแก้วนี้ดิ
ไฮชิสุดยอด
ไม่
นี่ได้นอนเต็นท์สมใจแล้วไทชิ น้องนอนด้วย คืนที่สองเราจะปาร์ตี้ปังตี้ปาร์ตี้กลางเต็นท์กันนะคะ <laughs> ต้นคริสต์มาสเราก็ทำใหม่ นี่ ได้ feel มาละลานกลางเต็นท์หน้าบ้าน บรรยากาศ วันที่สอง <laughs> ตายนอนกอดกันน่ารักเชียว
เดี๋ยวพอตื่นมาอ้าวตีอีกแล้ว
นี่กินคนเดียวหรือว่ากินกับพี่เจฟเนี่ย ฮะสตรอเบอรี่หมดถุงเลย นี่บรรยากาศคืนที่สองของเรานะคะ แม่ ดู เต็นท์ สามอันวันนี้ค่ะ นี่อะไรชาบูชาบูไทย
ไฟดูด
<laughs> ไฟดูด นี่ แม่ว้าวใส่ผักลงไปแล้ว ปิดหม้อ ปุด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 นี่ นี่ หลับกันหมดแล้ว ไทชีไม่ยอมนอนในบ้านค่ะ อยากนอนเต็นท์ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว วันนี้ก็เลยจัดให้ค่ะ คนนี้ตอนกลางวันได้นอนในเต็นท์กลางคืนก็เลยไม่กลัว ยอมเข้ามานอน เมื่อวานไม่ยอมเข้ามานอนในเต็นท์ค่ะ วันนี้ก็สมใจ ได้นอนในเต็นท์กันนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีปีใหม่